ป้าควรตอนไว้ก็ได้ประมาณ ยี่สิบกว่ามือน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หากออกมาอย่างไร มื้อนี้ป้าควรก็สิได้มาตัดไปตอน เอ้ยไปตัด ตัดไปชำเนาะพี่น้องเนาะเว้าผิดเว้าถูก โอ้ยหากหลายค่ะพี่น้อง หากอย่างหลาย จังสิล่ะค่ะกิ่งมันสมบูรณ์ มันก็หากมันก็สิออกหลายอย่างสิแป๊บเดียวมันก็ออกหาก นะหลายคักหาก พอช้ำแล้วเนาะค่ะเนาะหากก็แก่ได้ทีละ ป้าควรได้ลงคลิปคลิปช้ำไว้มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ป้าควรก็สิได้เอาไปช้ำ ไปตัดปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความสุขในการเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้อง ตอนเองปลูกเอง ก็มีความสุขเนาะพี่น้องเฮามีความสามารถเฮ็ดได้ เฮาก็มีความสุขใน การทำของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ออกเบิดกูกิ่งกิ่งนี่ก็ออก นี่ ก็บ่ทันหลายคือกิ่งนี่ มันก็แตกต่างกันนะพี่น้องมันสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์มันก็สิแตกต่างกัน เฮาก็มาเบิ่งกิ่งนี่บัด นี่เบิ่งบ่ชัดเลย โอ้ยเบิ่งบ่ชัด ออกคือกันพี่น้อง เฮ้ย แต่ตัวนี้มันหลาย หากมันก็ สิแก่กว่ากันอยู่อายุหลายกว่ากันอยู่บ่พี่น้อง แล้วก็ไปซูมกล้องบ่เป็น มือเป็นแต่ตัวนี้หากไอ้กิ่งเขาสมบูรณ์แฮง ตัวนี้ก็สมบูรณ์คือกันสิเบิ่งสังเกตเบิ่งหากก่อน ว่าออกขนาดใดแล้ว โอ้ออกคักคือกันพี่น้องเอ้ย ใส่ละกล่องก็บ่ถึง มันคือบ่แจ้ง โอ้น่ะ นี่เด้ ออกตึมเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ป้าควร ตอนใดประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมื้อนี่ประมาณนี้ละค่ะ ออกหลาย กิ่งเขาสมบูรณ์หากมันก็สิออกหลายแบบนี้ มื้อนี้ป้าควรก็สิมาตัด ไปชำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ หากคักอีหลี สี่กิ่งหรือห้ากิ่งป้าควรตอนไว้มัน มะนาวเจ้าของเองพี่น้อง ชำเองปลูกเอง ตอนเอง ตัวนี้ก็ ก็เริ่มมันใหญ่แล้วก็เลยมาตอน ปลูกของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ปลูก ปลูกไว้ได้หลายปีอยู่ ปลูกไว้ข้างๆเรือนก็เก็บกินง่ายๆพี่น้อง อีกกิ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็ออกคักพี่น้อง ออกหาดีดีพี่น้อง ตัวนี้ก็กิ่งบ่ใหญ่กิ่งน้อย แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์เติบอยู่ แต่บ่คักเท่ากิ่งนี้เพราะว่า นางเขามันพอดี สำนางนางกำลังงามเลยจ้ะ ควรก็สิได้เอาไปชำแล้วไปเอาไปปลูกไว้สวนไป ถ้ามีคนจองละสองต้นนะพี่น้อง ป้าควรว่าสิลอง ตอนแล้วก็ชำขายเบิ่ง เฮ็ดเล่นๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ต้นละแปดสิบบาทเพิ่นซื้อกันทั้งที มันก็ใช้เวลาหลายมื้อโดนเติบอยู่บัดนี้เราไปชำก็ประมาณเกือบยี่สิบมื้อเพิ่นเราจั่งค่อยสิเอาลง หม้องปลูกได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะก็สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าควรสิพามา ตัดกิ่งบักนาวไปชำเนาะพี่น้องเนาะหลังจากป้าควรได้ ตอนไว้แล้วได้ประมาณยี่สิบกว่ามื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันสิออกหากหลายหากน้อยก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง <coughs> ขั้นตอนการตัดการหยังก็ตามป้าควรมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะป้าควรก็ได้ใส่มีด นี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้มันจังค่อยคมแล้วก็ตัดดีเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ใส่มีดคือผู้อื่นเขาเด้ มีดพ่อแม่ให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ของเก่าดังเดิม เขาเอิ้นมีดสนากเนาะพี่น้องเนาะ ป้าควรสิใส่ในการตัดตอนนี้ก็คือใส่มีดสนากเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนการตัดกะตามป้าควรเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้เติบอยู่ได้นี่ เห็นบ่ ป้าควรได้ตอนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ตัดมา แช่น้ำไว้ขั้นตอนคือเราตัดแล้วเราก็เอามาแช่น้ำไว้ เอามาแช่น้ำไว้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเราจังค่อยเอาลงชำในถุง เพื่อเตรียมออกไป ลงหลุมเนาะพี่น้อง ขั้นตอนการ เราก็เอามาชำไว้ในถุงประมาณ บ่เกินยี่สิบมื้อเนาะพี่น้องพอหากเขาเดินดีแล้วเขาถอดยอดถอดหยังเราก็จังค่อยนำไป ใส่หลุมไว้ ที่เราเตรียมดินเตรียมหยังไว้ให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอาฝุ่นเอาหยังไปผสมดิน ตากไว้ก่อนเพื่อบ่เป็นเชื้อราในหลุมเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ ไปผสมดินเอาฝุ่นเอาหยังไป ผสมดินตากแดดไว้ก่อนเนาะพี่น้องไปเตรียมหลุม หลังจากยี่สิบมื้อแล้วเราค่อยเอาบักนาวที่เราตัดไปชำนี่ ไปลงหลุมเนาะพี่น้องเนาะ คือขั้นตอน การ ปลูกเนาะพี่น้อง คันเราเอาไปปลูกเลยเราบ่ได้ผสมดินไว้บ่ได้บำรุงหลุมไว้มันก็สิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่เจริญเติบโตได้เต็มที่ เราก็เอาฝุ่นเอา ปุ๋ยเอาน้ำหมักน้ำหยังไป คลุกเข้ากับดินเตรียมหลุมเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกในหลุม คันปลูกในท่อก็เตรียมท่อจัดแจงให้เรียบร้อยเราค่อย ได้เอาไปลงเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ท่อนี้มัน ความทนทานมันสิสู้เราปลูกในดินบ่ได้ คันเราปลูกในท่อ มันบ่ได้หลายปีเนาะ คันสมมุติว่าเราปลูกใน ในดิน มันค่อยสิทน เนาะพี่น้องเนาะกลับมาเบิ่งขั้นตอนการ ตัดเนาะพี่น้อง โอ้ บ่มีคนถือกล้องให้พี่น้องเด้อ นี่ก็ ตัวนี้ก็ยังบ่ทัน ออกหลายดอกพี่น้อง งานนี่ เราตัดมาจั่งซี้แล้วเราก็เอา แช่น้ำเนาะพี่น้องเตรียมภาชนะที่เราสะดวกอันใดก็ได้เป็นคุเป็นถังหรืออิหยังก็ได้เราก็มาแช่ไว้เนาะ เราค่อยแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เราค่อยนำไป ชำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มีหนทางนก ตัวนี้งาใหญ่ สมบูรณ์ โอ้ยเกิดยังอยู่ โอ้ตัวนี้ งานี่งาใหญ่แห้งพี่น้อง ออกหักหลายกว่าหมู่ ป้าควรก็ได้ตัดลักษณะนี้นะพี่น้องเนาะ สิเอาให้เบิ่ง เห็นบ่ หักหลายคักพี่น้อง นี่ล่ะค่ะถึงว่า เฮาเป็นหยังต้องต้องเลือกงาสมบูรณ์ก็คือสมบูรณ์นี่เขาสิออกหักหลายออกเร็ว แล้วก็เวลาปลูกก็แข็งแรง เกิดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เอามาตกแต่ง กิ่งที่ เขาได้มาจั่งซี้เนาะพี่น้องเราสิเอาไปชำในถุงเราก็เอาใบเอาหยังออกก่อนก็ได้ ตัดใบตัดหยังออก แต่งเขา ระวังน้ำ เอาลงไปชำ ตัดแต่งกิ่งก่อนพี่น้อง เราก็จังค่อยเอาไปชำ ในถุงดำ เอามาแช่น้ำไว้ก่อนจ้า แช่ไว้ก่อน อันนี้ ก็ค่อนข้างสิแก่จังหน่อยเนาะพี่น้อง สิเอาหากเขาให้เบิ่ง คันค่อนข้างแก่แน่ หากเพิ่นก็บ่ค่อยออกคือเขาปานใดดอกพี่น้อง ตอนจริงมือเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ปานใด อันนี้คือหาก หากพีอายุเขาหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการตอน คือป้าควรนี่ใส่น้ำยาเลี้ยงหลากเครื่องดื่มชูกำลังเนาะพี่น้อง เอามาแช่กับขุยบักพร้าว ไว้คืนหนึ่ง เราจึงค่อยมาทำการ ตอนเนาะพี่น้องเนาะ มันค่อยสิได้ออกหากเร็ว ตัวนี้บ่ค่อยหลาย แต่ก็เกิดคือกัน ออกซ้ำนี้เขาก็เกิดคือกันพี่น้อง หากตัวนี้เขาค่อนข้างแก่ คือออกสีน้ำตาลแก่เลยนี่ เอาแช่น้ำไว้พี่น้องตามสะดวก ภาชนะใดก็ได้ที่เรามี กิ่งต่อไปเลยจ้า คมพี่น้องใส่ดี สูตรป้าควร ของเก่าแต่ดั้งเดิมพี่น้อง มิสนาด <laughs> ใส่ดีพี่น้อง คมตัดง่าย โอ้ มาดูกิ่งนี้กัน จะเป็นยังไง แต่ว่าก็ออกหลายพี่น้อง นับว่าออกหลายเติบอยู่ หากต้นนี้ก็กิ่งสมบูรณ์ โอ้ หากหลาย เห็นบ่พี่น้อง หากตึมเลย แต่ประมาณยี่สิบห้ามือพี่น้อง ตอนไว้ หากก็ถือว่าออกหลายคัก ตอนเองช้ำเองเนาะพี่น้อง ปลูกเอง กับพี่น้องสิ เฮ็ดแบบป้าควรกะได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากเฮาบ่ต้องซื้อเพิ่น เฮาลองเบิ่ง ลองมาต้อนเบิ่ง วิธีการต้อนการหยัง ก็ศึกษาเบิ่งเนาะพี่น้อง หรือมาเบิ่งคลิปป้าควรก็ได้ แล้วก็ ปลูกไอ้ต้อนลองเบิ่งเฮ็ดลองเบิ่ง ว่าเฮาสิมีความสามารถเฮ็ดได้บ่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดลองเบิ่ง ก็ม่วนดีเด้อค่ะ มีความสุขกับการเฮาเฮ็ดเนาะ มันก็มีความสุข คนรักปลูก ก็สิศึกษาหา แบบ เขาเฮ็ดจั่งใด เขาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งตัวอย่างเขา เฮาก็มาเฮ็ดลองเบิ่ง แบบป้าควรนี่เนาะพี่น้องเนาะ ป้าควรก็ศึกษาแล้วก็เฮ็ดลองเบิ่ง ก็ประสบความสำเร็จพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เป็นความสุขของเฮา คอยเฮ็ดต้อนแล้วก็เอามาลงปลูกปีละสี่ต้นห้าต้น ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หลายเองพี่น้อง กินก็ได้ขายก็ได้บักนาว เฮาอยากได้แบบใดบักโอ้บักหยัง เฮาก็ไปต้อนเอาบักซีดาอีหยังจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ไปต้อนไว้หม้องละต้นสองต้น เฮาก็เอามาปลูกเฮ็ดเอง ปลูกเองเนาะพี่น้อง คอยไปเรื่อยๆ เฮาบ่แม่นได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีคนให้ต้อนให้อยู่ เขาก็สั่งอยู่พี่น้อง ก็สิเฮ็ด ตามกำลังเจ้าของมีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่แข็งแรง เฮ็ดได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น คันเฮ็ดได้ขายก็ได้ขายอยู่พี่น้อง แต่ป้าควรก็บ่แข็งแรงก็พอเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เป็นความสุขเนาะพี่น้อง ก็คือบ่ต้องไปอิหยังมากมาย เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็สิเอาให้เบิ่งเนาะ เก็บอาวุธก่อน <laughs> เก็บอาวุธก่อนพี่น้อง ควรสิเอาให้เบิ่ง เนาะ เห็นบ่ โอ้กล่องกระมุน นี่พี่น้อง เอามาแช่น้ำไว้ลักษณะนี้เนาะเห็นบ่เนาะ ควรก็แช่น้ำไว้นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเข้าจังค่อยเอาไปซ้ำหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ เขาก็จังค่อยเอาไป ซ้ำในถุงดำเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว กล่องกระมุน กล่องก็อวยหายก็มีหยัง บ่ฮู้กกนี่ก็ยางดกเด้อพี่น้อง เอาไปตำ เกือบซุมื้อเนาะเด็กน้อยนั่น มักกินนะพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กินได้อยาก คนคนมักปลูกเนาะพี่น้องเนาะปลูกซื้อยางซื้อแนวนั่นแหละปลูกไว้เรื่อยๆ ตกต้นจะลดไปพี่น้อง ป้าควรฉีดทุก ทุกอาทิตย์ละพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เก็บไปขายเรื่อย ต้นนี้ก็ดกหักเป็นบักฮุงปลอม แต่ว่าหน่วยกับพอประมาณอยู่พี่น้องหอดป้ายคือ พุ่นนะ ตัวอีหลี ป้าควรก็ได้ฉีดทุกอาทิตย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะกับนมสด คันได้ดูแลแน่นี่โอ้คักพี่น้องบางห้อยเก็บไป คนมาซื้อก็เก็บออกไปจากต้นไปขาย หน่วยก็งาม ดกบ่พี่น้องดกบ่ คลิปนี้ป้าควรก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ป้าควรในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ขอบขอบคุณสำหรับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพ้นภัยอันตรายใดๆทั้งปวง สู่ ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะคลิปนี้ป้าควรก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในการเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้อง ตอนเองปลูกเอง ก็มีความสุขเนาะพี่น้อง เรามีความสามารถเฮ็ดได้ เราก็มีความสุขใน การทำของเราเนาะพี่น้องเนาะ ออกเบิดคือกิ่งกิ่งนี้ก็ออก ก็บ่ทันหลายกิ่งนี่ มันก็แตกต่างกันนะพี่น้อง มันสมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์มันก็สิแตกต่างกัน เราก็มาเบิ่งกิ่งนี่บัด ตัวนี้เบิ่งบ่ชัดเลย โอ้ยเบิ่งบ่ชัด ออกคือกันนะพี่น้อง แต่ตัวนี้มันหลาย หากมันก็ สิแก่กว่ากันอยู่อายุหลายกว่ากันอยู่บ่พี่น้อง ปรากฏก็ซูมกล้องบ่เป็น มาเบิ่งต้นแต่ต้นนี้หากไอ้กิ่งเขาสมบูรณ์แฮง ตัวนี้ก็สมบูรณ์คือกันสิเบิ่งสังเกตเบิ่งหากก่อน ว่าออกขนาดใดแล้ว โอ้ออกคักคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ละกล้องก็บ่ถึง มันคือบ่แจ้ง พู้นน่ะ นี่พู้น อืม ออกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตอน ตอนได้ประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบสองหน่วยประมาณนี้นะคะ ออกหลาย สิ่งที่สมบูรณ์หากมันก็สิออกหลายพี่น้อง อืมป้าควรก็สิมาตัด ไปชำเนาะพี่น้อง โอ้ หลาย สี่กิ่งหรือห้ากิ่งเอ้ยตอนนี้ มะนาวก็พี่น้อง ทำเองปลูกเอง ตอนเอง แต่ต้นนี้มันใหญ่แล้วก็จะมาตอน เก็บของเจ้าของนะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ได้หลายปีอยู่ ปลูกไว้ข้างๆเรือนก็คือกิ่งหนึ่งพี่น้อง กิ่ง ต้นก็เก่งพี่น้องพี่น้อง แต่ก็ถือว่าสวยงามเติบอยู่ ก็บ่ค่อยเติบปานใดเพราะว่า งาเขามันเนาะ เป็นงางาเขามันงามอยู่ ต้นก็สิออกดอกพี่น้องเฮ็ดเอาไปปลูกไว้ก่อน ก็มีคนจองละสองต้นนะพี่น้อง ป้าควรมาสิลอง ตอนแล้วก็ชำขายเบิ่ง เฮ็ดเล่นๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ต้นละแปดสิบบาทต่อสี่กรัมห้าเดือน มันก็ใช้เวลาหลายเหมือนกันเติบอยู่อันนี้เราไปชำก็ประมาณเกือบยี่สิบมื้อก็เราจั่งค่อยสิเอาลง หม้องปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ